กราบนมัสการหลวงตาเจ้าค่ะเอ่อขอโอกาส เอ่อขอความเมตตาจากหลวงตาว่าเมื่อกี้ที่ฟังยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องว่า ไม่ปล่อยวางตัวเองขอความเมตตาหลวงตาช่วยยกตัวอย่างให้หน่อย
ก็ที่ไม่ปล่อยวางตัวเองที่เหมารถมาที่บอกว่าเหมารถมาหาหลวงตาสามคันรถ สี่คันรถมากันเดี๋ยวก็มามาชุดหนึ่งมาชุดหนึ่งมาจากสำนักต่างๆอ่ะ แล้วก็มาเพื่อจะมาให้รับหลวงตารับรองว่าตอนนี้หนูหรือผมนิพพานหรือยังหนูหรือผมถึงนิพพานว่างยังก็คือปล่อยวางทั้งหมดแล้วแล้วเข้าใจว่าตัวเองนิพพานแล้วนิพพานเป็นที่ไปเรียนนิพพานว่างกันมาแล้วสุดท้ายก็ว่างกันเป็นแถวเลยว่างว่างว่างแล้วว่างแล้วไอ้ทำงานอะไรก็ใจว่างเปล่าทำงานอะไรก็ใจว่างเปล่าทำกับข้าวโดยใจว่างเปล่า ทำสวนทำไร่นาทำกิจการงานใด ไอ้รีดผ้าถูถูบ้านซักผ้าด้วยใจว่างเปล่าว่างเปล่าตลอดเวลาแล้วก็มาให้รับรองว่านิพ นิพพานแล้วเพราะในใจไม่มีแต่ความว่างเปล่าไม่ยึดถืออะไรนิพพานแล้ว ก็ หลวงตาก็เปรียบเทียบมันที่บอกว่าท่านน่ะนิพพานเปรียบเหมือนว่า ท่านถึงท่านไปถึงที่นั้นแล้ว หรือท่านได้กินจนอิ่มแล้วแล้วท่านจะกลับไปถามเขาไหมว่าผมอิ่มหรือยังหนูอิ่มหรือยังหรือหนูไปถึงที่นั้นมาอย่างจะถามไหม ไม่ถามเพราะอะไร
เข้าใจด้วยตัวเอง
ใช่ถูกต้องแล้วอันนี้ไง รู้หมดจดสิ้นสงสัยไม่ต้องถามใครต่อไป ผู้ที่นิพพานแล้วท่านแม้แต่พระพุทธเจ้าอยู่บนกุฏิมีพระองค์หนึ่งอ่ะไปเห็นต่อมน้ำเกิดดับเกิดดับตอนที่น้ำฝนตกลงมาจากชายคาพุทธเจ้าชายคาคันธกุฎีพระพุทธเจ้าแล้วตกไปที่พื้นน้ำข้างล่างเนี่ยมันก็เกิดต่อมน้ำแตกดับแตกดับแตกดับท่านมาเทียบกับอาการของใจเกิดดับเกิดดับมันเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองใจเหมือนพื้นน้ำพื้นน้ำก็ไม่ได้เกี่ยวกับต่อมน้ำต่อมน้ำก็ไม่เกี่ยวพื้นน้ำมันก็เป็นทำหน้าที่ของมันไอ้ต่อมน้ำก็เกิดมาจากพื้นน้ำแล้วก็ดับหายไปที่พื้นน้ำไอ้พื้นน้ำก็คงเป็นพื้นน้ำ ท่านเอาพื้นน้ำมาเปรียบกับใจของท่านส่วนต่อมน้ำก็เหมือนอาการในใจต่างคนต่างไม่เป็นปฏิปักษ์ต่อกันไม่ดูดไม่ผลักกันแค่นั้นแหละท่านก็นิพพานเลย ถ้าเขาถึงธรรมชาติความจริงไม่มีผู้ดูดผู้ผลักไม่ติดรักติดชังเกิดอะไรขึ้นก็เป็นอย่างนั้นเป็นไปยังไงก็เป็นอย่างนั้นเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นต่อมน้ำจะใหญ่ต่อมน้ำจะเล็กต่อมน้ำจะมากหรือน้อยท่านไม่มีผู้ยึด อัญญตระภิกขุก็บรรลุนิพพานในขณะที่ สิ้นฝนสิ้นเม็ดฝนหยดลงมาก็บรรลุนิพพานพระพุทธเจ้าอยู่ข้างบนเนี่ยจะมาถามทูลถามปัญหาพุทธเจ้าไม่ถามแล้วเดินกลับกุฏิเลย อันนั้นแหละเรียกว่าปล่อยวางผู้ที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วแต่ผู้ยังยึดมั่นถือมั่นตัวเองอยู่ว่าตัวเองนิพพาน ยังต้องไปไล่ถามคนอื่นอยู่ว่าผมนิพพานหรือยังหรือหนูนิพพานหรือยัง
ขอบพระคุณเจ้าค่ะ
เอาไมค์ข้างหลังนี่
ก็ กราบนมัสการหลวงตาค่ะขอ ขอการบ้านได้ไหมคะ ไม่อยากตกขบวน
แล้วยังไงล่ะปฏิบัติยังไงเห็นยังไงรู้ยังไงเห็นยังไงเนี่ยไล่ฟังที่บอกที่
คือ
ชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่อไอซ์ค่ะไอซ์ใช่
ไอ ปฏิบัติยังไงรู้ยังไงเห็นยังไงในในปัจจุบันขณะ
ก็ เหมือน หนูก็พยายามดูดูจิตไปเรื่อยๆแหละดูจิตดูใจเวลาเกิดอะไรขึ้นเราก็พยายามรู้แต่ว่าบางทีมันก็ รู้แต่ว่าก็ มันไม่ดับอะค่ะ มันเหมือน
เดี๋ยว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  ไอ้ไอ้สองท่านฟังให้ดีแล้วเดี๋ยวช่วยตอบแทนเราหน่อยสิหนูก็บอกว่าตอนนี้หนูปฏิบัติโดยดูจิตดูใจตลอดเวลาแต่รู้แล้วมันไม่ดับ รู้แล้วมันไม่ดับมันมันมันเป็นยังไงอะ ไหนออกมาสิใครออกมาช่วยอธิบายหนูดิสิเอาไม้มาอันนึงมาอีกอันนึงไม้กันมามาช่วยเราหน่อยสิออกมาข้างหน้าเนี่ยอ่ะมาก๊อปก็ได้อ่ะ รู้แล้วมันไม่ดับรู้แล้วไม่ดับ รู้แล้วอะไรมันต้องดับมันเป็นยังไงอ่ะอันเนี้ยเข้าใจอะไรผิดดูสิ หนูหนูโต้เลยลูกหนูตาจะเป็นกรรมการให้อ่ะพูดเลยไอ้ นี่หมอก๊อฟอ่ะ
ขอโอกาสเจ้าค่ะ ก็คือจริงๆแล้วมันเป็นความเข้าใจผิดอ่ะเพราะว่าธรรมชาติอ่ะสังขารมันเป็นต้องเป็นสิ่งที่เกิดเองแล้วก็ดับเองไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไปดูเพื่อให้เห็นมันแล้วมันถึงจะดับ แต่ว่าถ้าเราเข้าใจผิดเราเราก็จะเอาตัวเราอ่ะเข้าไปดูเพื่อให้เห็นกับตาว่ามันดับจริงๆแล้วอ่ะไม่ว่าเราจะเข้าไปดูหรือไม่ดูธรรมชาติมันเป็นของมันอย่างนั้นมันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ต้องดับเอง เพราะฉะนั้นถ้าหนูเข้าใจถ้าหนูคิดว่าเออทำไมหนูเข้าไปดูแล้วมันไม่ดับเนี่ยก็แสดงว่าหนึ่งมันมันเป็นความเข้าใจเข้าใจผิดอะเนาะว่าธรรมชาติมันจะดับเมื่อต่อเมื่อเราดูเอ๊ะทำไมเราดูแล้วมันถึงไม่ดับ อย่างเงี้ยถูกไหม แล้วก็แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือไอ้ตัวเราที่เข้าไปดูไปรู้ไปเห็นเนี่ยตัวเนี้ยมันก็เป็นสังขารที่มันเกิดแล้วก็ดับเหมือนกันเพราะว่าอยู่เฉยๆเนี่ยถ้าเรากำลังกินขนมกินอะไรกับเพื่อนอยู่เราก็ไม่เห็นมีตัวเราเข้าไปดูจิตถูกป่ะ เออแต่ทีเนี้ยพอเราคิดว่าเอ้ยเราจะต้องปฏิบัติธรรมอ่ะเราก็จะเอาตัวเราเนี่ยเข้าไปดูจิตว่าข้างในมันคิดยังไงแต่จริงๆแล้วไอ้ตัวที่เข้าไปดูจิตเนี่ยตัวเนี้ยก็เป็นสังขารที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับเหมือนกัน
ก็คือแค่รู้เฉยๆแค่ดูไป แค่ดูทุกอย่างเกิดดับเฉยๆถูกไหมคะ
คือ คือจริงๆอ่ะมันมันเหมือนถูกอ่ะว่าถ้าดูให้รู้เฉยๆมันว่ามันเกิดดับอ่ะจริงๆแล้วอ่ะพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บอ่ะข้างในมันก็ยังคิดว่ามีตัวเราอ่ะเข้าไปดูให้รู้ให้เห็นว่ามันเกิดแล้วก็ดับว่าธรรมชาติเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่จริงๆแล้วอ่ะธรรมชาติอ่ะมันทำงานของมันเองโดยไม่ต้องมีตัวเราเข้าไปดูรู้เห็นแต่ถ้าเอาตัวเราเข้าไปดูรู้เห็นแล้วเราก็ไม่เห็นว่าตัวเราที่เข้าไปดูไปรู้เนี่ยไปเข้าทำความเข้าใจอ่ะมันก็เป็นสังขารเกิดดับเหมือนกันนะมันก็จะเป็นอวิชชาแล้วมันก็จะกลายเป็นว่าดูจิตแต่เราไม่เห็นจิตคือไม่เห็นตัวเราที่หลวงตาบอกว่ามันไม่ปล่อยวางตัวเราสักทีนึงเนี่ยคือมันไม่เห็นตัวเราตัวเนี้ยที่เข้าไปดูเราก็จะไปเห็นแต่สิ่งที่เกิดขึ้นข้างหน้าทุกอย่างเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวแต่ตัวเราที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยที่มองเห็นทุกอย่างนะไม่เคยเกิดดับเลยจริงๆแล้วมันต้องมาเห็นที่ตัวนี้ที่ที่เป็นคนดูรู้เห็นนะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วธรรมชาติมันทำงานของมันเองโดยที่ ไม่ต้องมีตัวเราเข้าไปดูรู้เห็นเราเพราะตัวเราเองก็เป็นส่วนหนึ่งของสังขารที่เกิดดับอยู่แล้ว คือมันเหมือนมันผิดตัวไปนิดนึงอะค่ะ
งงไอ้หนูยังไม่ชัดยังงงไม่เข้าใจนะ
ก็
ไอ้ตรงนี้มันละเอียดมาก แต่ถ้ามันไม่เกินความสามารถที่จะ ที่จะรู้หนูตั้งใจฟังแล้วสังเกตดีๆไม่เกินความสามารถหรอกเพราะว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเป็นเป็นภิกษุณีภิกษุภิกษุณีมาในสมัยนี้คือแม่ชีแล้วก็พระท่านก็สามารถบรรลุนิพพานได้รู้แจ้งสัจธรรมอันนี้ได้โดยที่สิ้นผู้ยึดมั่นถือมั่นแต่ท่านที่ท่านส่วนใหญ่ท่านเป็นเด็กเลี้ยงควายเด็กชาวไร่ชาวนาไม่ได้เรียนหนังสือ ท่านก็ยังรู้ความจริงนี้ได้จากได้การแนะนำจากพระพุทธเจ้าจากพ่อแม่ครูอาจารย์รุ่นต่อๆมา แล้วท่านก็บรรลุพระนิพพานไปเพราะว่าพบผู้รู้แล้วข้ามผู้รู้คือเอาตัวเราไปรู้แล้วก็รู้ว่ามีตัวเราเอาตัวเราไปรู้แล้วถ้าก็ข้ามตัวเราไปได้ก็นิพพาน ตรงนี้มันมันต้องข้าม พบผู้รู้ข้ามผู้รู้นี่มันเป็นทางบังคับ พบผู้รู้ข้ามผู้รู้ งั้นถ้ามันยากพ่อแม่ครูบาอาจารย์เราเป็นเด็กเลี้ยงควายจะเป็นชาวไร่ชาวนาหนังสือก็ไม่ได้เรียนทำไมนิพพานได้นิพพานจนเป็นที่ยอมรับตั้งแต่ดึกดำบรรพ์มาตั้งแต่สมัยพุทธเจ้ามาก็คนที่บรรลุนิพพานไม่เรียนหนังสือก็มีเยอะ เราเรียนหนังสือก็มากสติปัญญาก็มีแล้วเราก็มีอาการสามสิบสองครบถ้วนเหมือนท่านเนี่ย แต่ทำไมเราจะเห็นความจริงอันนี้ไม่ได้มันไม่ได้ยากเย็นแสนเข็ญอะไรแต่เพียงว่าเราพูดกันยังไม่เข้าใจเท่านั้นเองถ้าเข้าใจแล้วก็ไม่มีอะไรยาก เพียงแต่ว่าไหนอันไหนไม่เข้าใจหนูซักให้ละเอียดเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหมอกอบหมอโอก็จะช่วยอธิบายให้ลูก
ก็คือเหมือนถอยมาอีก ขั้นหนึ่งใช่ไหมแบบ
มีผู้ถอยอีกแล้วเอาอะไร
คือไอ้ตัวเราที่คิดว่าจะถอยอ่ะมันก็ก่อนหน้าจะคิดมันก็ไม่มีตัวเราที่คิดจะถอยถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวเราที่จะถอยก็เป็น
ก็เป็น
มันก็เป็นแค่แค่อยู่ดีๆก็มีตัวเราจะถอยออกมาอย่างเงี้ย คือตัวเราที่จะถอยก็เป็นแค่สิ่งเกิดดับที่เกิดขึ้นในขณะปัจจุบันนั้น คือคือธรรมชาติมันเป็นขณะปัจจุบันปัจจุบันเราไม่ได้เอาอดีตหรือเอาอนาคตแต่คือเห็นปัจจุบันรู้ปัจจุบันแล้วก็ละปัจจุบัน
งงไอ้หนูก็ยังงงมันยังไม่เข้าใจ
จริงๆเข้าใจด้วย
เรื่องมันมันมีตัวตนเป็นตัวกลางอยู่ถ้าหนูก็ไม่เห็นตัวกลางตัวนี้มันพูดยากพูดยังไงหนูก็ไม่เข้าใจเพราะว่าหนูมีตัวตนเป็นตัวกลางเกินกว่าความปรุงแต่งเกิดดับอยู่ในธรรมชาติที่ไม่มีอะไรปรุงแต่งไม่มีอะไรเกิดดับแต่หนูเป็นตัวกลางที่ไปยืนขวางธรรมชาติรู้ไปทำหน้าที่แทนธรรมชาติธรรมชาติเขาเขารู้เขาเองว่ามีอะไรเกิดดับและตัวเขาเองก็ไม่เกิดไม่ดับแต่หนูเอาตัวหนูไปยืนขวางธรรมชาติทั้งสองสิ่งคือหนูเอาธรรมชาติของสังขารอยู่ข้างหน้าหนูแล้วเอาธรรมชาติของธาตุรู้สัจธรรมอยู่ข้างหลังหนูแต่หนูเนี่ยยืนอยู่ตรงกลางทำหน้าที่แทนธรรมชาติรู้แล้วไปรู้สังขารเกิดดับเนี่ยถ้าพูดอย่างนี้มันก็จะพูดไม่ตรงกันแล้วสุดท้ายหนูก็จะยืนพื้นที่ตัวหนูคือมีตัวกลางตัวเราเป็นตัวกลางที่จะต้องให้มันรู้ให้มันเห็นให้มันเป็นให้ได้อย่างที่ใจเราต้องการอันนี้ก็จะกลายเป็นความยึดมั่นถือมั่นตลอดสาย ไม่ใช่สิ้นยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเราเป็นของของเรา ต้องมันต้องพูดให้เข้าใจตรงกันก่อน ถ้าถ้ายังไม่เข้าใจตรงกันเนี่ยหนูเริ่มต้นปฏิบัติก็ผิดทางตลอดเหมือนกันว่า หนูเริ่มต้นจะออกสตาร์ทเดินทางไปไหนอ่ะ มันก็จะต้องเรียนรู้เส้นทางว่ามันจะไปอีสานไปทางเหนือไปทางใต้ออกตกเพราะฉะนั้นพอออกจากกรุงเทพก็ผิดทางเลย หรือว่าหนูจะเริ่มทำอะไรสักอย่างหนึ่งหนูต้องเรียนรู้ก่อนพอเรียนรู้เสร็จแล้วก็เริ่มเริ่มสตาร์ทตอนนี้ถ้าไม่เรียนรู้โอ้โหพอเริ่มต้นก็ผิดอันเนี้ยมันมันสเพตกลานิจจาสังขารไม่เที่ยงสเพตกลาทุกขาสังขารเป็นทุกข์สเพธรรมานัตตาธรรมทั้งที่เป็นสังขารและวิสังขารที่ไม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 ่มีธรรมชาติอะไรเกิดดับ มันไม่มีตัวตนไม่มีตัวเราไม่มีตัวเราจะต้องทำลายอะไรและไม่มีตัวเราจะต้องหนีออกจากอะไรไม่มีตัวเราจะต้องทำลายความเป็นตัวเราเพราะไม่มีตัวเราให้ถูกทำลายและไม่มีตัวเราจะต้องไปทำลายอะไรเพราะว่าสเพธรรมานัตตาธรรมทั้งมวลมีแต่สุญญตา ไม่มีอัตตา ต้องเข้าใจสัจธรรมที่พระเจ้าตรัสรู้มาซะก่อนความจริงนี้แล้วมาบอกพวกเราเพราะฉะนั้นความเป็นตัวตนของเราเป็นตัวเราเป็นจิตของเราตั้งแต่แรกไม่มีไม่มีมันมามีที่หลัง ด้วยความเข้าใจผิด
แล้วเราจะปล่อย ตัวเรา ได้ยังไงคะ
อ้าวนี่ถึงประเด็นสำคัญเอาช่วยกันหมอโอกับหมอก๊อฟ เราจะปล่อยตัวเราได้อย่างไรอันนี้สำคัญมากเลย
ก็ การที่จะปล่อยตัวเราเนี่ยมันก็คือต้องเข้าใจว่าหนึ่งคือตัวเราน่ะมันไม่มีความเป็นตัวเราที่มันก่อเกิดขึ้นมาทุกขณะจิตน่ะมันเป็นแค่ความปรุงแต่งที่มันปรุงขึ้นมาว่า ว่า มันเป็นแค่ความคิดน่ะ ก่อนหน้าที่ที่น้องไอซ์จะพูดเนี่ยมันก็ไม่ได้มีความคิดอันนี้เกิดขึ้นใช่ไหมว่าเราจะปล่อยตัวเราได้ยังไงนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วว่าพื้นเดิมอ่ะมันเป็นความไม่มีอะไรเลยแล้วมันก็กำเนิดขึ้นมาเป็นว่า มีตัวเรา เอ๊ะแล้วเราจะปล่อยวางตัวเราได้ยังไง นึกออกไหม อืมคือจริงๆเนี่ยการทำงานของธรรมชาติมันเป็นแบบนี้มันไม่ได้แบบว่ามีตัวเราที่ยืนทนโทษอยู่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงหรอกแต่ความเป็นจริงธรรมชาติคือของเดิมพื้นน่ะมันไม่มีอะไรเลยแล้วมันก็ปรุงขึ้นมาว่าเฮ้ย แล้วเราจะปล่อยวางตัวเรายังไงล่ะ เราต้องทำแบบนั้นไหม เราต้องทำแบบนี้ไหมมันก็คือพอเราคิดว่าเราจะปล่อยวางตัวเรายังไงล่ะมันก็คือเนี่ยที่มันจบไปแล้วหนึ่งขณะจิตอีกหนึ่งขณะจิตก็กลายเป็นว่าเฮ้ยเราจะทำไงดี เราต้อง ไปพิจารณาสั่งไอ้พิจารณากายไหมพิจารณาจิตไหมเนี่ยมันก็คืออย่างเงี้ยเกิดดับอย่างเงี้ยตลอดเวลา แต่ทีนี้ถ้าเราไม่เข้าใจเนี่ย ว่าธรรมชาติมันเป็นแบบนี้เนี่ย มันก็จะเชื่อความคิดที่มันผุดขึ้นมาแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็เป็นต้นเหตุของการที่จะหมุนเข้าไปทำนู่นทำนี่เพื่อให้ทำเพื่อตัวเราแล้วก็มีตัวเรารองรับผลประโยชน์มันก็เลยเป็นวงจรปฏิจจสมุปบาททั้งๆที่จริงๆแล้วธรรมชาติคือมันเริ่มต้นจากที่มันไม่มีตัวเราหรอก อืม พูดอย่างนี้เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
มันคล้ายๆไงหนู ตั้งแต่เด็กอ่ะ หนูลองนึกย้อนตอนเป็นเด็กอ่ะ หนูเคย มีคำถามหรือมีความสงสัยว่าเราจะไปวางตัวเราได้ยังไงไหม มันเพิ่งมามีตอนไหน
ตอนเนี้ย
ก็นั่นแหละสิแสดงว่ามันไม่ได้มีอยู่จริง มันมีต่อเมื่อหนูมีความคิดความรู้สึกขึ้นมาในปัจจุบัน มันเลยมีอยู่ในความคิดความรู้สึกแต่มันไม่มีอยู่จริงเพราะตั้งแต่เด็กหนูไม่เคยคิดถึงเรื่องการปล่อยวางตัวเราเลย หรือบางทีหนูเพิ่งจะมีตอนนี้ แต่มีตอนนี้แล้วมันก็จะมีตลอดไปไหม พอตอนหนูหลับมีไหมไม่มีแสดงว่ามันมีในความคิดความรู้สึกที่เกิดขึ้นมาในปัจจุบันขณะแค่นั้นเองมันไม่ได้มีอยู่จริง มันจึงไม่ต้องไปทำลายไม่มีใครต้องไปทำลายความเป็นตัวเราแต่เห็นว่าไอ้ความคิดที่จะทำลายตัวเราและคำถามที่ว่าแล้วเราจะทำลายความเป็นตัวเราเราจะปล่อยวางตัวเราได้ไง ความคิดเหล่านี้ไม่ได้มีมาแต่แรก มันมีอยู่ในปัจจุบันที่เราคิดเรารู้สึกขึ้นมาหลังจากนี้ไปเราไปคุยกับเพื่อนไปทำอะไรก็ลืมไปแล้วแล้วก็หายดับไปเดี๋ยวพอเผลอๆแล้วเราก็ไปคิดขึ้นมาใหม่เอ๊ะเราจะปล่อยวางตัวเราได้ไงมันก็มีขึ้นในปัจจุบันขณะที่หนูคิดขึ้นมาพอหนูเข้าใจว่ามันเป็นความคิดเห็นว่ามันเป็นความคิดที่ปรุงแต่งก็ปล่อยมันเกิดเองดับเองไม่หลงไปกับมัน
ขอบคุณค่ะเข้าใจแล้วค่ะ
เข้าใจไหม ไอ้เรื่องนี้มันต้องเห็นด้วยตัวเองเห็นด้วย ด้วยใจของตัวเองเห็นด้วยปัญญาของใจปัญญาญาณวันนี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆไอ้ที่เราคิดเรารู้สึกอะมันไม่ได้มีเป็นคงที่เป็นตัวเป็นตนอยู่ตรงที่ตลอดหรอกเดี๋ยวพอเสร็จแล้วก็หายไปเช่นเราคิดถึงพ่อคิดถึงแม่คิดถึงสามีคิดถึงเวลาคิดถึงลูก มันก็มีแค่ในปัจจุบันในความคิดในความรู้สึกแต่เดี๋ยวเลยเวลานี้ไปคุยกับเพื่อนก็ลืมสามีลืมลูก ลืมครอบครัวลืมพ่อแม่พี่น้อง ดังนั้นไอ้ที่มีสามีมีลูกที่เราทุกข์ทุกข์ทุกข์อยู่ในใจเนี่ยความจริงอะมันมีขึ้นมาเป็นในความคิดถ้าเราไม่หลงไปกับความคิดความรู้สึกที่ปรุงแต่งในใจความทุกข์ก็ไม่มีความทุกข์มีเพราะว่ามันไม่รู้เท่าทันหลงไปกับความคิดความรู้สึกที่ปรุงแต่งมาในปัจจุบันว่าว่าเป็นจริงเป็นจังมันเหมือนว่าคนที่ดูหนังอะ บท love scene บทบทโศกบทเศร้าแล้วก็ร้องไห้อินก็ไปมีตัวเราอินก็ไปในในบทแล้วน้ำตาไหลเพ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 ล หรือว่าในบท love scene ก็ไปคู่พระคู่นางเราก็ไม่มีอารมณ์ร่วมกับกับพระเอกกับนางเอกอันนี้มันความหลง
ขอบคุณค่ะ
ไอ้ไอ้หนูนี่พักแล้วป่ะพักที่นี่ป่ะเป็นหรือกลับเนี่ย อ่ะเอาเดี๋ยวกลับถามให้จบมาเลยอ่ะ เอาให้โอกาสเพราะว่าจะกลับ เอาได้ถามได้ถามได้
อ๋อ ก็ หนูอยากกราบขอบคุณหลวงตามากๆเลยค่ะคือแบบ วันนี้แบบธรรมะของหลวงตามันแบบ มันสะเทือนมาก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 แบบ เท่านั้นแหละเจ้าค่ะก็ ก็ถ้าเกิดหลวงตามีอะไรแนะนำก็ พร้อมที่จะฟังเจ้าค่ะ
ก็ดีแล้วธรรมะมันก็เข้าถึงใจเจือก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 เหมือนกินน้ำแข็งยูนิตก้อนเย็นๆแล้วมันไหลอืดเย็นก็ไปตรงไหนไหลไปถึงไส้ก็เย็นไปถึงไส้ไหลไปถึงกระเพาะก็เย็นไปถึงกระเพาะคล้ายๆกันแหละ ก็หนูก็กินบ่อยๆกินธรรมก็ไปเหมือนกับกินธรรมก็ไปหลายเจือกหลายเจือกหลายเจือกเดี๋ยวมันก็มันก็สิ้นยึดเองแน่ไม่ต้องไปกังวลหรอก พอกินบ่อยๆเหมือนกินน้ำแข็งยูนิตมันก็ไหลพอเราคอแห้งก็หายน้ำมากเลยร้อนมากแล้วก็กลืนก้อนน้ำแข็งไปมันมันมันไหลไปตรงไหนก็เย็นไปถึงนั่นแหละหรือกินน้ำแข็งกินไอติมอะไรเย็นๆน้ำแข็งใสอะไรเย็นๆใส่น้ำหวานอะไรอ่ะ พอเราร้อนๆมาแล้วเราก็ กินเข้าไปอมเข้าไปมันก็ไหลเจือกเย็นไปถึงไหนเย็นไปถึงนั่นแหละไหลไปถึงไส้ถึงพุงเลย อันนี้แบบเดียวกันเหมือนกับกินธรรมะหนูธรรมะไหลเจือกไหลเจือกนะ ไหลเจือกสะเทือนใจกระแทกถึงใจกระแทกอวิชชาหลายครั้ง บ่อยๆก็หนูก็กินบ่อยๆกินธรรมะบ่อยๆกินธรรมะเปรียบเนี่ยเราเปรียบเทียบเฉยๆนะไม่มีคนกินธรรมะไม่มีธรรมะให้กินหรอกแต่มันทำมันสะเทือนถึงใจกระแทกถึงใจเจือกเจือกเจือกใจก็ไม่มีอีกแต่มันไม่รู้กระแทกอะไรก็มันกระแทกอวิชชาดีกว่ากระแทกอวิชชา แล้วมันก็สะเทือนสะเทือนสะเทือนอวิชชา อันเนี้ย หนูก็กระแทกพิจารณาบ่อยๆในในคำสวดงานศพก็มีเรียกว่าอัจฉตาวาพหิทาวา น้อมโอปนยิโกน้อมเอาสัจธรรมความจริงเห็นว่าความแก่ความเจ็บความตายความไม่เที่ยงความพลัดพรากแม้แต่ไม่ว่าคนพืชสัตว์ล้วนเกิดมาแล้วก็ต้องก็ต้องตายแตกดับพลัดพรากจากทุกสิ่งไป ทุกคนไม่มีใครหลีกหนีพ้นเอาทั้งธรรมภายในที่ไปกระทบไปเห็นอะไรเห็นความไม่เที่ยงภายในกับภายนอกเอามาเอามา มากระทบอะไรก็น้อมเอามาเป็นโอปนยิโกน้อมเข้ามาสู่ใจพิจารณาถึงอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่เที่ยง ทุกสรรพสิ่งล้วนเคลื่อนไปสู่ความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพราก ตลอดเวลา ไม่มีเวลาอยู่พัก เราจะพิจารณาหรือเราไม่พิจารณาก็ต้องเคลื่อนไปสู่ความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพรากตลอดเวลาไม่มีผู้ใดอาจต้านทานได้ไม่มีผู้ใดเป็นใหญ่เฉพาะตน ไม่มีอะไรเป็นของของเราที่แท้จริง ชีวิตจำต้องละทิ้งสิ่งไป น้อม ให้ลงแก่ใจน้อมให้ลงแก่ใจน้อมให้ลงแก่ใจน้อมให้ลงแก่ใจบ่อยๆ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 ต่อเนื่อง เรียกว่ากลืนธรรมเข้าไปถึงใจอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวก็เจือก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 เดี๋ยวสุดท้ายก็อิ่มในธรรมเอง พออิ่มในธรรมแล้วไม่ต้องถามใครต่อไปเหมือนที่หลวงปู่ลีตานังกโลพระอาจารย์มาเขียนไว้ที่หลังพระประธานว่ารู้หมดจดสิ้นสงสัย ไม่ต้องถามใครอีกต่อไปเพราะอิ่มในธรรมแล้วจนธรรมเติมธรรมไม่ได้แล้วคือท้องจะแตกแล้วมีใครกินกินข้าวไหมกินอีกหน่อยอะกินอีกกินอีกไม่ไหวแล้วท้องจะแตกแล้วนั่นแหละอิ่มในธรรม ธรรมเติมธรรมไม่ได้นั่นแหละคือธรรมแท้ ธรรมบริสุทธิ์หมดจด
มันเหมือนที่หลวงตาพูดจริงๆคือมันมีแต่ว่าแบบ มันไม่มีอะไรเลยจริงๆเจ้าค่ะ แล้วมันก็มีแต่คำนั้นขึ้นมาว่ามันไม่มีอะไรจริงๆ
ก็มาจากความไม่มีอะไรนี่ไม่มีตัวเราไม่มีของเรา และเกิดขึ้นมามีตัวเราแล้วก็ยึดเป็นของของเรา แล้วสุดท้ายก็กลับไปเป็นไม่มีตัวเราไม่มีของของเราเหมือนเดิม
หนูจะเพียรพิจารณาตรงนี้ต่อเนื่องเจ้าค่ะหลวงตา
สา ธุพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกก็ล้วนนิพพานด้วยธรรมอันนี้ เห็นสัจธรรมความจริงอันนี้ไม่ใช่ไปเห็นธรรมอันอื่น เอาถามได้ไม่ต้องเกรงใจเอา เอามันจบไปเลยเพราะจะกลับวันนี้นึกว่าจะค้างไปค้างก็เอา
จริงๆศิษย์ก็ไม่มีคำถามเจ้าค่ะหลวงตารู้สึกว่าแค่ต้องเพียรเจ้าค่ะเหมือนมาทีก็จะได้ เหมือนมามามีตัวตนมาเกาะรถไฟ <laughs> แต่ก็ก็คือกลับไป สำรวมอินทรีย์แล้วก็พิจารณาต่อเนื่องค่ะหลวงตาหนูคิดว่าหนูไม่ได้มีคำถามอะไรเจ้าค่ะ
สาธุสาธุก็เปลี่ยนนะถ้ามีความประโยชน์ด้วยความไม่ประมาทมีความเพียร สมที่พระเจ้าตรัสไว้ อยู่เสมอว่า ดูกราภิกษุทั้งหลายสังขารมีความสิ้นไปเสื่อมไปตลอดเวลา ท่านทั้งหลายอย่าอย่ามัวประมาทอยู่เพราะว่ามันสังขารสิ้นไปเสื่อมไปไปสู่ความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพรากตลอดเวลาทุกคนจำต้องละทิ้งทุกสิ่งไปไม่มีอะไรเป็นตัวเราเป็นของของเราที่แท้จริงเร่งพิจารณาเข้าให้มันถึงที่สุดแห่งทุกข์ถึงว่าถึงที่สุดแห่ง สิ้นผู้ยึดมั่นถือมั่นให้เป็นทุกข์อีกต่อไปแล้วทำประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านโดยสมบูรณ์เถิด ดีแล้วพวกท่าน สี่คนนี่มาหลังเนี่ยอายุพอๆกันวะเนี่ย
เจ้าค่ะ
เอออายุพอๆกันมาสนใจในธรรมเหมือนกันนี่เป็นคงเป็นกัลยาณมิตรกันข้ามภพข้ามชาติมาก่อน พากันมาอายุไม่มาก อ่ะอีกคนหนึ่งอ่ะคนสุดท้าย
จริงๆเพิ่งเข้ามาสู่ การปฏิบัติธรรมได้ไม่นานค่ะก็ได้กัลยาณมิตรทั้งหลายนี่แหละค่ะคอยชวนเข้ามาก็ ก็ดีใจแล้วก็รู้สึกยินดีมากๆค่ะที่ที่ได้มารับฟัง
แล้วแล้วฟังรู้เรื่องไม่ได้ตั้งแต่เช้าเขาคุยกันเนี่ยมั่วไหม
ทั้ง
มั่วไหมในจิตเนี่ยมันมึนๆไหม
คือจริงๆมันก็เป็นเรื่องใหม่อะค่ะที่ต้องทำความเข้าใจแต่คิดว่า
เออเออมันเรื่องใหม่เนาะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
เหมือนเราเข้าประชุมเราจะเข้ามาเข้าประชุมโต๊ะกลมแต่เราไม่ได้ทำการบ้านอ่าน paper มาก่อนไม่ได้ทำการบ้านมาอย่างหนักเลยเวลาประชุมก็ประชุมกันก็พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยเนาะ
ใช่ค่ะแต่ก็มีบางส่วนที่ที่ที่พอจะเข้าใจบ้างค่ะ
เออมีประสบการณ์เข้าใจได้ก็เก่งแล้ว
ก็ คิดว่าเดี๋ยวก็ถ้ามาบ่อยๆก็น่าจะดีขึ้นค่ะ
ต้องทำการบ้านมาอย่างหนักก่อน
ค่ะ
มันเหมือนอย่างเนี้ยเหมือนหนูจะต้องเข้าห้องประชุมที่ประชุมเรื่องที่มันยากๆเขาจะส่งเอกสารรายงานประชุมมาให้ก่อน ว่าจะประชุมเรื่องอะไรหัวข้ออะไรแล้วก็ต้องหนูต้องทำการบ้านมาอย่างหนัก ว่าไอ้ไอ้เรื่องที่ประชุมเนี่ยมันเกี่ยวข้อเท็จจริงเรื่องอะไรหนูต้องไปค้นมาให้แตกฉาน
ค่ะ
เพื่อจะไปโต้กัน ไปโต้กันในที่ประชุม วันนั้นเราต้องมีข้อเท็จจริงที่เราค้นมามากไอ้ paper เราต่างหาก ทำมาเป็น paper เลยไปทำรายงานมาก่อนเราต้องค้นมา นี่ถ้าเราไม่ศึกษาไงเขาส่งรายงานการประชุมว่าเราจะประชุมเรื่องอะไร แต่เราไม่ทำการบ้านไงคือเราไม่ไปค้นข้อมูลมาพอเราไม่ค้นข้อมูลมาพอเขาประชุมคนนั้นเขาค้นมาเขาก็พูดกันแต่เราเออเลยก็หันมาถามเราเราเออ เออเราก็โดนประธานในที่ประชุมดุเอาว่าใช้ไม่ได้เลยเพราะว่าขี้เกียจไม่ทำการบ้านมาไม่ทำงานมา แต่เนี้ย สุดท้ายเวลาจะเรื่องค่าเงินเดือนเรื่องความดีความชอบเราก็แป๊กเรื่อยเพราะว่าไม่ทำไม่ทำงานไม่ทำการบ้านแต่ถ้าโอ้โหเป็นผู้ที่ปราดเปรื่องจริงๆเข้าประชุม มันรู้เรื่องไปหมดเลยเพราะว่ามันทำข้อมูลมาดีทำการบ้านมาดีนั้นผู้ที่จะมาฟังธรรมหลวงตาเนี่ย มันไม่ใช่เหมือนกับทั่วๆไปที่หนูไปฟังแล้วใจสบายฟังแล้วใจสบายไม่ใช่เพราะอันนี้เป็นเรื่องของข้อเท็จจริงมันเป็นเรื่องความจริงของชีวิต live and learn ชีวิตคือการเรียนรู้แต่เราไม่ได้เรียนรู้มาไม่ได้ทำการบ้านอย่างหนักมันมาก็เลยไม่รู้เรื่องอะไรเออไปเลยเงี้ยเพราะว่าอันนี้มันสอนเรื่องสัจธรรม ความจริงมันไม่ใช่สอนให้ใจสบายอะไรเงี้ยไม่ต้องทำการบ้านก็ได้กันนะ สอนทำบุญให้ทานเอาตังค์มาใส่บาตรเอาตังเอาตังค์มาทำบุญเยอะๆจะได้ไปสวรรค์เอาตังค์มาทำบุญเยอะๆจะพาเฝ้าพุทธเจ้าเอาตังค์มาทำบุญเยอะๆจะได้พาไปไปพระโสดาบันสกิทาคามีนาคามีทำกี่ล้านได้โสดาบันทำเท่านั้นสิบล้านยี่สิบล้าน ได้สกิทาคามีทำร้อยล้านได้อนาคามีทำพันล้านอะไรได้อรหันต์อะไรโอ้ยเราไปเชื่อกันโดนต้มโดนต้มแหลกลาน ไอ้อย่างนั้นน่ะไม่ต้องทำการบ้านมาก็ได้แต่ไอ้สัจธรรมความจริงอ่ะมันต้องเรียนรู้ เรียนรู้อัตตหิอัตโนนาโถโกหินาโถปโลติยา จะพ้นทุกข์ได้เพราะความเพียรด้วยสติปัญญาเจ้าตัว จะเอาคนอื่นเป็นที่พึ่งจะพึ่งร่มเงาร่มโพร่มไทรคนอื่นตลอดไปไม่ได้ เราจะมาสงบร่มเย็นเฉพาะในวัดนี้แต่ถ้าเราจะพึ่งแต่ความสงบร่มเย็นในวัดนี้ออกจากวัดนี้พอผ่านพ้นรั้ววัดเราก็ร้อนแล้วร้อนใจแล้ว แต่พอทุกคนเข้ามาอยู่ในวัดนี้เหมือนถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ใจก็สงบร่มเย็นเพราะมาพึ่งร่มโพร่มไทรของพระพุทธเจ้า ร่มโพร่มไทรของพระอริยสงฆ์ ร่มโพร่มไทรพ่อแม่ครูบาอาจารย์ แต่พอออกจากร่มโพร่มไทรเราก็ทุกข์เพราะว่ามันไม่ใช่ต้นโพร่มไทรที่เราปลูกขึ้นมาเองในใจเรา แต่เราเพียงมาอาศัยร่มโพคนร่มโพคนอื่นให้ใจสบายแต่ออกจากร่มโพไปหรือว่าเขาตายไปคือดับขันธ์ปรินิพพานไปดับขันธ์นิพพานไป เราก็ทุกข์เดือดร้อน เราก็เหมือนนกที่ต้องไปโผบินไปหาต้นโพร่มไทรที่ต้นอื่นต่อไป แล้วเมื่อไหร่อันเนี้ย มันจะมีความสุขความสงบร่มเย็นที่ใจเราโดยตนเองล่ะ พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าอัคขาตาโลตถาคโต ตถาคตเหมือนผู้ที่ยืนอยู่ตรงทางหลายแพร่งหลายแยก เฝ้าบอกชี้ทางว่าทางนี้บาปกรรมชั่วนี้อย่าทำอย่าคิดอย่าพูดอย่าทำเพราะมันจะพาให้ไปตกนรกทางนี้จะไปเป็นสัตว์เดรัจฉานทางนี้จะไปเป็น เปรตทางนี้จะไปเป็นอสุรกายทางนี้จะไปเป็นเทวโลกเป็นเทวดาทางนี้จะไปรูปพรหมอรูปพรหมทางนี้จะไปเป็นเป็นมนุษย์ทางนี้จะทำให้บรรลุพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์พระพุทธเจ้าก็เฝ้าบอกสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เวียนตายเวียนเกิดอย่างนี้จนสิ้นอายุขัย แปดสิบพรรษาก็แปดสิบก็แปดสิบปีก็ถึงแก่ ดับขันธ์ปรินิพพานน้อยนักอายุก็น้อยนัก นั้นตถาคตเป็นเพียงแค่ผู้บอกทาง ว่าทางนี้อย่าเดิน ทางนี้ควรเดินไป ทางนี้อย่าเดิน มันทุกข์ทั้งในภพชาตินี้และทุกข์ทั้งในภพชาติต่อๆไปไม่จบสิ้น ควรหยุดควรพอควรจบ เพราะหยุดเพราะพอจึงจบ ไม่หยุดไม่พอไม่จบ ไม่สงบไม่ร่มเย็น จะสงบร่มเย็นเพราะรู้จักหยุดรู้จักพอ พอรู้จักหยุดรู้จักพอใจก็สงบร่มเย็น เพราะใจที่ไม่สงบร่มเย็นเพราะไม่รู้จักหยุดไม่รู้จักพอ มีแต่กูจะเอากูจะเอากูจะเอาอยู่นั่นแหละ ไม่จะไม่รู้จักกิเลสตัณหาไม่รู้จักหยุด ไม่รู้จักพอ กิเลสตัณหาไม่หยุดไม่พอ ความทุกข์ ก็เป็นเงาตามจิต ไปทุกภพชาติไม่ว่าเกิดเป็นอะไร ความทุกข์ก็เป็นเงาตามจิตไปทุกชาติ เพราะหยุดเพราะพอหยุดกิเลส พอแล้วมีกิเลสตัณหามามากแล้วทุกข์มามากแล้ว เราทุกข์มามากเหลือเกินด้วยกิเลสตัณหา จิตเนี่ยมันพาไป ไปเชื่อจิต ไปมีกิเลสตัณหาต่อทุกสิ่งก็เพราะจิตนี่แน่ มันหลอกเรามันต้มเราสิบแปดมงกุฎหลอกให้เราไปทำผิดศีลผิดธรรม พาเราไปต้องรับผลของกรรมตกนรกมาซะมากแล้ว ต้องรู้จักหยุดรู้จักพอในกิเลสตัณหาอย่าตามใจจิต รู้เท่าทันจิตทุกความคิดกิริยาทุกอาการของจิตที่เคลื่อนไหว ว่ามันเป็นสิบแปดมงกุฎ หลวงปู่ดูลย์อตุโลพ่อแม่ครูบาอาจารย์เจ้าอย่างจิตที่เป็นพระอริยสงฆ์เจ้าแห่งจิต ที่ท่านกล่าวไว้ว่าที่สุดของมายาหลอกลวงโลกหลอกลวงเรา ไม่มีอะไรเกินกว่าจิตเรา ที่สุดของมายาหลอกลวงโลกไม่มีอะไรเกินกว่าจิตที่หลอกลวงเรา หลอกลวงเราให้หลงรักหลงชัง หลงผิดศีลผิดธรรมผิดกฎหมายก็เพราะเชื่อจิตแล้วก็ไปทำตามมัน จิตนี่แน่คือสิบแปดมงกุฎที่แท้จริงที่เป็นมายาหลอกลวงโลก แล้วเราก็เชื่อจิตแล้วเป็นตกเป็นทาสของจิต ไม่ได้อยู่เหนือจิต ไม่อยู่เหนือพวกสิบแปดมงกุฎ ต้มทีไรเสร็จทุกทีต้มทีไรเสร็จทุกที ไม่ได้เป็นผู้อยู่เหนือพวกสิบแปดมงกุฎ ไม่ได้ตกอยู่เหนือทาสตกเป็นทาสของจิตไม่ได้อยู่เหนือจิตผู้ใดอยู่เหนือจิตได้พ้นจากจิตได้ผู้นั้นจะพ้นจากทุกข์ทั้งปวง เอวังก็มีด้วยประการฉนี้